นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้นายสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในการเปิดงานเสวนา เรียนสอน Work from Home ออนไลน์ อย่างไรให้สุขภาพดี ณ พิพิธภัณฑ์การศึกษาไทย อาคารราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากร อธิบดีกรมสุขภาพจิต และนายแพทย์สราวุธบุญสุข รองอธิบดีกรมอนามัย ร่วมเสวนาแบบ New Normal โดยจำกัดผู้เข้าร่วมงานอย่างเคร่งครัด รวมทั้งผู้ชมฟังถาม ผ่านออนไลน์ Facebook Live ให้เป็นไปตามข้อบังคับ การปฏิบัติกฎเกณฑ์ของศูนย์ปฏิบัติการ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า และมีการทำหนังสือขออนุญาตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ก่อนการจัดเสวนานายสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวว่าในระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ประชาชนคนไทยได้เรียนรู้และปรับตัวในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หลายอย่าง โดยส่วนของกระทรวงศึกษาธิการ ถือเป็นภาคเรียนที่สองที่ต้องรับมือ และเตรียมการเรียนการสอนในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ แต่การเรียนการสอนจริงๆ มีอยู่สองแบบ คือการเรียนการสอนระบบปกติในโรงเรียน หรือออนไซต์ และการเรียนการสอนที่จะต้องใช้ระบบการจัดการศึกษาทางไกล โดยเฉพาะออนไลน์ และออนแอร์ แต่ประชาชนไม่ได้มีเครื่องมือที่พร้อมจะเรียนในระบบออนไลน์ทุกคน มีเพียงร้อยละยี่สิบที่มีอุปกรณ์พร้อม ดังนั้นครูและผู้ปกครองจึงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะมีการช่วยปรับเปลี่ยนแนวทางการจัดการเรียนการสอนของกระทรวงศึกษาธิการ ครู นักเรียน โดยผู้ปกครองต้องร่วมมือในการจัดหาวิธีการจัดการเรียนการสอนที่ดีที่สุด เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ โดยมีสุขภาพดีทั้งกายและใจ ด้านแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุรากร อธิบดีกรมสุขภาพจิตกล่าวว่า ระบบโรงเรียนกับระบบดูแลนักเรียนในห้องเรียน ในเรื่องของสุขภาพจิต มีมาตลอดตั้งแต่ก่อนเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยร่วมมือกันพัฒนาเครื่องมือจากฐานข้อมูลเดิม ที่เรียกว่าระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้สื่อรูปแบบใหม่ ฮีโร่โปรแกรม เพื่อให้เด็กนักเรียนทุกคนได้รับรู้ว่าจะสามารถประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจได้ แต่ความจริงแล้วโปรแกรมจะคอยเฝ้าระวังปัญหาพฤติกรรมอารมณ์ของเด็กในระหว่างที่เรียน ซึ่งจะมีการบันทึกพฤติกรรม และสามารถเฝ้าระวังในขณะที่เด็กส่งสัญญาณความเครียด